สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับผมจะใช้ชุดของล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ มันมีคู่ไต้หวันกับเกาหลี ก็มันมีสองรอบก็ต้องแนะนำตามตามนี้นะครับและหลายท่านพอเข้าใจนะครับ ถูกรอบแรกคือหยุดนะครับรอบแรกไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบสองลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านที่ใช้เว็บที่จ่ายเก้าสิบเก้าสิบห้ายอดถูกก็จะได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็แนะนำลูกหนึ่งชุดมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อันนี้เวลาดีผมนะครับท่านใดทักทายได้ได้นะครับ อ่าโอเคก่อนอื่นวันวันวันศุกร์ผมไม่ไม่ได้ลงให้นะครับ ถ้าน่าจะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มครับแบ่งปันกันรุ่นปีละหกร้อยบาทครับใช่ครับปีละหกร้อยบาทครับ เลขของวันพฤหัสคือเลขหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบหกนะครับแล้วก็หนึ่งสองลบยี่สิบสี่จะได้แปด แปดสิบแปดนะครับ เป็นเลขก็ครบทั้งหมดครบทั้งหมดนะครับส่วนท่านที่จะจิ้มจริงก็อาจจะตัดทิ้งบ้างก็ได้ครับตัวสองตัวอะไรเรื่องให้ตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่มันถูกออกนะครับ ส่วนถ้ามันหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดนะครับก็แนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนครับ รอให้เลขมันเข้าแล้วค่อยอัดครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้ามันหลุดก็คือเข้าแล้วค่อยอัดครับจะจะหนึ่งวันหรือว่าถ้ามันเป็นช่วงที่ เดินเข้ามาสามสี่วันท่านก็อัดช่วงนี้ครับเพื่อเอาทุนคืนแล้วก็ได้กำไรครับดีกว่า ปลอดภัยที่สุดครับเพราะว่าปีหนึ่งค่อนข้างนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับเพราะว่าถ้ามันช่วงที่มัน มันหลุดอัดไป พูดตามตรงว่ามันก็เปลืองทุนส่วนหนึ่งครับ เก็บทุนไว้เอาไว้อัดช่วงที่มันถูกมันมีโอกาสถูกเยอะดีกว่าครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ เลขของวันพฤหัสนะครับคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ